สวัสดีครับ ขอบพระคุณนะครับอาจารย์ไพโรจน์นะครับที่ได้แนะนำ วันนี้ก็ นะครับเดี๋ยวลองดูว่าสัญญาณจะเป็นไงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีวิดีโอมา ฉายให้ดูนะครับ ก็ก่อนอื่นขอ กล่าวนิดนึงครับว่า เวลาที่พูดถึง นักประพันธ์เพลงคลาสสิกร่วมสมัยเนี่ยหลายๆท่านอาจจะ แปลกใจนะครับเพราะว่าบางทีไปคิดถึงว่า ถ้าเป็นนักประพันธ์เพลงคลาสสิกเนี่ย คง น่าจะเป็นต้องเป็น คนยุโรปหรือว่าอาจจะต้องเสียชีวิตไปแล้วนะครับเราจะคุ้นเคยกับ composer เช่น บาคนะครับโมซาร์ทเบโธเวนเชคอฟสกี้โชแปงอะไรพวกนี้นะครับ อาจจะไม่คิดว่าเอ๊ะในปัจจุบันนี้ยังมีนักประพันธ์เพลงคลาสสิก อยู่นะฮะก็คิดก็ขอตอบว่าจริงๆก็ยังมีอยู่นะครับ ก็อยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ยความหมายของนักประพันธ์เพลงคลาสสิกร่วมสมัยเนี่ยก็คือว่า นักประพันธ์เพลงที่ยังใช้เทคนิคยังใช้ลักษณะดนตรีที่สืบเนื่องมาจากดนตรีคลาสสิกตอนตกนะครับแต่ว่าก็ได้พัฒนามา ให้มีเอกลักษณ์ประจำตัว นะครับเพราะว่าดนตรีคลาสสิกเนี่ยก็ได้เผยแพร่ไปทั่วโลกนะฮะแล้วก็เราก็พบว่า เราอยู่ในศตวรรษที่ 21 เนี่ยเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีลักษณะของดนตรีที่เป็นดนตรีประจำชาติมีลักษณะของดนตรีที่เป็นดนตรี อิทธิพลอื่นๆเช่นดนตรี popular music ดนตรีแจ๊สหรืออีกมากเลยนะครับที่ผสมผสานกันไปอยู่ ในกลุ่มนักประพันธ์เพลงที่เราเรียกว่านักประพันธ์เพลงคลาสสิกร่วมสมัยนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็ถ้ามีคนถามว่าแต่งเพลงแบบไหนผมก็มักจะอธิบายในลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้วันนี้ก็มีงานจำนวนหนึ่งนะฮะเนื่องจากว่าเรามีเวลา ไม่นานมากก็เดี๋ยวก็อยากจะให้ลองดูงานที่เอามานะครับคิดว่า มีทั้งหมดประมาณสัก 6-7 เพลงเดี๋ยวลองดูว่าจะไปได้ถึงไหนนะครับ นะฮะ เพลงแรกนะครับอยากให้ลองดูนิดหนึ่งว่าเป็นเพลงอะไรนะ อยากจะนำเสนอเพลงที่ชื่อว่า เพลงถวายปฏิญญานะครับภาษาอังกฤษก็คือ Pledge to Her Royal Highness Princess กัลยาณิวัฒนานะทีนี้เพลงนี้เนี่ยตอนประพันธ์ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ประพันธ์ขึ้นก็ในนามของจุฬาลงกรณ์นะครับเป็นที่ระลึก ในพระราชพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนานะซึ่งก็ เล่นกันหลายครั้งนะครับเราได้ไปเล่นกันที่สนามหลวงด้วยตอนนั้นก็เล่นคอนเสิร์ตตีสองก็ เกิดมาก็ไม่เคยเล่นคอนเสิร์ตดึกขนาดนั้นนะครับนะ ก็ อันนี้เป็นเพลงที่มีความยาว 18 นาทีนะฮะก็มีบทกวีซึ่งคุณก้องภพรื่นสิริเนี่ยก็ได้ให้เกียรติแต่งประพันธ์บทกวีด้วยนะครับมีออเคสตราวงใหญ่นะฮะแล้วก็มีการอ่านบทกวีก็ทำนองเสนาะนะครับ ผู้ที่อ่านบทกวีก็คือศาสตราจารย์ณัชชาพันธ์เจริญ นะฮะส่วนผู้ที่อ่านทำนองเสนาะก็เป็นน้องชายของท่านอาจารย์ณัชชานะครับก็คือศาสตราจารย์นายแพทย์ชิษณุพันธ์เจริญนะครับก็เดี๋ยวเราดูตัวอย่างก่อนนะครับเป็นการเป็นโหมโรงของสิ่งที่เราคุยกันวันนี้นะฮะ คลิปความยาวประมาณ1 นาที นะฮะก็ผมพอดีไม่ได้ตัดตอนอ่านบทกวีมาก็ไปตัด ท่านที่อยากฟังก็เดี๋ยวลองดูใน YouTube นะครับลองเข้าชื่อณรงค์ฤทธิ์ก็ได้ก็จะมีเพลงนี้อยู่ด้วยนะครับตอนที่จะตัดมาให้ดูเนี่ยก็คือตอนที่เป็นคอรัสใหญ่ นะฮะก็ลองดูนะครับลองฟังดูนะครับหวังว่าเดี๋ยว สัญญาณคงจะชัดเจนดี เชิญอันแรกเลยนะครับ โอเคนะครับ วงดนตรีที่เล่นเนี่ยก็คือวงซิมโฟนีแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับผู้อำนวยเพลงก็เมื่อกี้นี้ถ้าท่านดูตอนตั้งแต่8 โมงเช้า8 โมงครึ่งก็จะได้เห็นนะครับคือรองศาสตราจารย์ดร.นราชจันทร์กล่ำนะ ก็อีกงานหนึ่งที่อยากจะเปิดให้ฟังนะครับ คือ เพลงปิยะสยามิน นะฮะอันนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับเพลงเมื่อกี้นี้ ก็คือมีการอ่านบทกวีแล้วก็มีร้องแล้วก็มีวงนักร้องประสานเสียงนะครับอันนี้ความยาวก็จะแตกต่างจากเมื่อกี้นี้ก็คือความยาวประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเป็นประกอบด้วย5ท่อนนะฮะ แล้วก็ วงดนตรีที่เล่นนะครับก็คือวงซิมโฟนีแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอันนี้เนี่ยเนื่องเป็นคอนเสิร์ตพิเศษซึ่ง จุฬาได้จัดขึ้นเพื่อครบรอบ100 ปีแห่ง วันสวรรคตของ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นะครับคือจริงๆเนี่ยมีการอ่านบทกวีด้วยซึ่งท่านที่อ่านนี่ได้รับเกียรติจากอดีตอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับอาจารย์ทัชชัยสุมิตรนะครับ ลองฟังดูนะครับ
ปิยาสยามินครองแผ่นดินแม้นมิ่งขวัญ เราแสงสุริยัน ส่องทั่วถิ่นสิ้นมืดมน เพียงพรางพิรุณพรมกลางทุกกรมทุกแห่งหน ดุจดาวพระนภดล พระโลกลาธานีทอง คือคบเพลิงนำทาง แจ่มแจ้งกลางใจทุ่งทอง เยี่ยงรุ่ง หยาดเรืองรองประยับฟ้าสง่างาม เลิกทาสพระกชัยไทยเป็นไทยทั่วสยามรุ่งเรืองเรื่องลือนามโลกรับรู้
ครับเมื่อกี้นี้ลืมบอกไปนิดนึงว่านักร้องที่ร้องอยู่ในจอเนี่ยนะครับก็คือคุณใจรัตน์พิทักษ์เจริญนะครับ งานต่อไปที่อยากจะนำเสนอเนี่ยเป็นงานซิมโฟนีนะครับสำหรับออเคสตราขนาดใหญ่ แล้วก็เล่นไปพร้อมๆกับเครื่องดนตรีอาเซียนทั้งหมด5 ชิ้นนะครับซึ่งคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องศิลปะวัฒนธรรมที่พูดวันนี้ นะฮะ พอดีอันนี้เป็นโปรเจกต์ที่กระทรวงวัฒนธรรมเป็นคนดำเนินการมาแล้วก็มอบหมายให้ผมแล้วก็วง Royal Bangkok Symphony Orchestra ได้เป็นคน จัดการนะครับ นี่ เพลงนี้นี่ชื่อว่า Harmony of Chimes นะครับหรือ ประสานเสียงสำเนียงระฆัง นะทีนี้ที่มันชื่อแบบนี้เพราะว่า พอเวลาที่เรานึกถึงดนตรีในอาเซียนเนี่ย มันมีหลายชาติมากก็มีความแตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ร่วมกันก็คือวัฒนธรรมของ ฆ้องนะครับฆ้องก็คือกองก็คือ chimes ก็คือเครื่องตีที่เป็นโลหะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะครับแป๊บ ไอเดียของเพลงทั้งหมดเนี่ยก็จะเชื่อมกันด้วยเสียงของระฆังในแบบต่างๆทีนี้เครื่องดนตรีที่ได้เชิญมาเนี่ยนะครับก็จะมีพิณซองเกาะของพม่า มีฆ้องโบนังซึ่งเป็นส่วนของดนตรีกำมะลันที่มาจากอินโดนีเซีย นะฮะมีปี่แนซึ่งเป็นปี่ของภาคเหนือ นะครับแล้วก็มีฆ้องกุลินตังซึ่งอันนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นเพราะว่ามาจากฟิลิปปินส์นะฮะมาจากฟิลิปปินส์ทางเกาะใต้เกาะมินดาเนา แล้วก็มีดังเบา ดังเบาเนี่ยเป็นพิณที่มีสายเดียว นะครับแล้วเวลาที่เขาเล่นเนี่ยเขาจะมีเป็นไมโครโฟนเป็นแอมเล็กๆติดเข้ามาด้วยนะครับมีสายเดียวแล้วก็มีก้านโยกนะฮะซึ่งก็จะทำเสียงได้มากมาย นะครับอันนี้ตอนที่แต่งเพลงนี้เนี่ย มันก็มีปัจจัยหลายอย่างคือพอดีทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเห็น ว่าผมเคยแต่ง คอนแชร์โตสำหรับระนาดกับออร์เคสตรานะครับซึ่งเขาเคยฟังกันแล้วเขาก็ชอบเขาบอกว่าอยากให้มันเป็นเครื่องดนตรีอาเซียนนะฮะก็เลย มอบหมายทำนะทีนี้ตอนที่ทำเนี่ยก็มี ปัญหาเกิดขึ้นนะครับซึ่งหลายๆท่านอาจจะพอทราบว่า เครื่องดนตรีแต่ละชนิดเนี่ยแต่ละ culture เนี่ยมันมีเรื่องของการ เทียบเสียงที่แตกต่างกัน นะครับดนตรีตะวันตกก็เทียบเสียงอย่างหนึ่ง ดนตรี แอฟริกานะฮะดนตรีเอเชียแต่ละประเทศเนี่ยเราก็พบว่ามันก็ไม่เหมือนกัน แล้วคราวนี้จะเอามาเล่นกันยังไงบ้าง นะ ที่ผมเคยทำกับระนาด คอนแชร์โตเนี่ยนะครับ ก็คือไปเอา ระนาดเนี่ยมาปรับเสียงใหม่ให้กลายเป็นระบบแบบตะวันตก นะครับแล้วก็เราก็เล่นเพื่อจะได้เข้ากับ ออร์เคสตรานะฮะ คนเล่นเขาก็ แรกๆไม่ค่อย happy เท่าไหร่แต่ว่าตอนหลังก็เขาก็เริ่มชินนะครับเราก็จัดการไปได้นะแต่คราวนี้พอมาถึงโปรเจกต์เพลงนี้เนี่ย มันคงจะไม่สามารถที่จะปรับอะไรกันได้ง่ายนักนะครับคราวนี้ผมก็เลยไปคุยกับนักดนตรีที่เป็นนักดนตรีประจำชาติหลายคน นะฮะหลายคนให้ทัศนะว่า ไม่เห็นจะต้องเปลี่ยนเลยเอาแต่ละคนเนี่ย เอาเป็น เทียบเสียงเป็น tuning แต่ละคนเลยได้ไหม นะฮะตอนแรกผมนึกในใจว่าโอ้แล้วมันจะไม่มั่วกันแล้วไงมันตีกันเละเลย นะครับทีนี้ หลายๆท่านที่เป็นนักดนตรีพื้นบ้านเนี่ยเขาก็ให้แง่คิดซึ่งผมว่าผมชอบมากเลยก็คือว่า จริงๆแล้วการเทียบเสียงเนี่ยระบบการเทียบเสียงเนี่ยจริงๆมันคือจิตวิญญาณ ของดนตรีนั้นๆนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยสมมติเราเอาฆ้องโบนังที่มันเป็นของอินโดนีเซียเนี่ยมาเทียบเสียงให้เป็นเหมือนกับดนตรีตะวันตกเนี่ยดังนั้นฆ้องโบนังเนี่ยมันก็จะกลายไปเป็น เครื่องดนตรีตะวันตกอีกชิ้นหนึ่ง นะครับ ก็เลยมีความรู้สึกถ้างั้นก็เอาระบบเทียบเสียงแบบเดิมเลย นะฮะโดยตัวเองเนี่ยผมก็คิดว่าอันนี้คือการอนุรักษ์แบบหนึ่งเพราะว่า เราทำให้ดนตรีเนี่ยมีชีวิตก็คือแทนที่เขาจะไม่ต้องเล่นเนี่ยเขาก็พัฒนาการให้เขาได้มาเล่นด้วยการใช้ ระบบการเทียบเสียงของเขาเองนะครับ ก็เดี๋ยว ลองฟังดูนะครับอันนี้เนี่ยเป็นคอนเสิร์ตเมื่อปี 2014 ตอนนั้นก็กำลัง เป็นปีแห่งอาเซียนนะครับกำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน นะครับเพลงนี้จริงๆมีความยาว เกือบ50นาที มีทั้งหมด7ท่อนนะครับท่านที่สนใจก็ลองไป ดูใน YouTube ได้นะครับที่จะตัดมาให้ฟังนี้ก็คือท่อนสุดท้าย ก็คือจริงๆแล้วในแต่ละท่อนเนี่ยในแต่ละ movement เนี่ย ก็ใช้เครื่องดนตรีประจำชาติแต่ละเครื่องเนี่ยเขาก็เดี่ยวแล้วก็มีออเคสตราเนี่ยเล่นเล่นไปด้วยนะครับท่อนสุดท้ายเนี่ยคือ ทุกคนก็จะมารวมกันแล้วนะครับเดี๋ยวท่านผู้ฟังก็ลองฟังดูนะครับว่าฆ้องโบนังนี่นะเขาก็จะมี tuning แบบหนึ่ง ปี่แนนะครับที่เป็นปี่ของภาคเหนือเนี่ย อีก tuning หนึ่ง แล้วก็ออเคสตราก็จะเป็นการเล่นแบบตะวันตก นะครับ ก็เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ วงที่เล่นนะครับคือ Royal Bangkok Symphony Orchestra แล้วก็ผู้อำนวยเพลงเนี่ยเป็น คุณชาดาตโรฮานีซึ่งเป็น conductor อิหร่านอเมริกันนะซึ่งมีประสบการณ์กับการเล่นดนตรีกับนักดนตรีที่เป็นนักดนตรีพื้นบ้านมาพอสมควรก็เชิญฟังครับ ครับโอเคครับ นี่ท่านผู้ฟังคงจะได้ยินเสียงว่า เสียงของฆ้องเนี่ยมันก็จะแกว่งอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับซึ่งก็ เป็นเรื่องปกตินะฮะฟังแรกๆก็อาจจะแปลกๆแต่พอฟังไปสักพักหนึ่งก็ชินซึ่งวิธีการเนี่ยจริงๆแล้วผมก็พอทำแล้วก็รู้สึกชอบมากเพราะว่าแต่ละเครื่องเนี่ยได้เสนอ ส่วนสำคัญส่วนที่มันเป็นดนตรีของเขาแล้วก็จับมารวมกันเราก็ได้ภาพใหญ่ออกมาที่แตกต่างจากที่เคยทำนะครับ งานต่อไปนะครับ ลองดูที่ เป็น ซิมโฟนีอีกอันหนึ่งนะฮะที่ได้ทำนะครับอันนี้ก็ มีชื่อว่าเป็นซิมโฟนี แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะฮะ ซึ่งก็ได้เล่นไป เมื่อ2-3 ปีที่แล้วนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยงานนี้เนี่ยก็เป็น โปรเจกต์ใหญ่ซึ่ง ทำกัน มีหลายคนนะครับจริงๆโครงการเนี่ยเป็นโครงการชื่อว่าวรรณกรรมเพลงไทยแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับมีศาสตราจารย์ดร.ณชาเนี่ยเป็นหัวหน้าโครงการ แล้วก็นอกจากผมแล้วเนี่ยก็ยังมีอาจารย์อีกหลายคนที่ร่วมมาทำแล้วก็ผมทำงานที่เป็นออเคสตราใหญ่นะครับก็เป็นซิมโฟนีที่มีทั้งหมด4 movement นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย งานซิมโฟนีถ้าเราดูในอดีตเนี่ยจะเห็นว่า composer ทั้งหลายนะครับที่เราได้ชื่อว่าเป็น composer คลาสสิกเนี่ยทุกคนก็ต้องแต่งไว้ นะฮะ ในช่วงหลังๆเนี่ย โดยเฉพาะในศตวรรษที่ 19 แล้วก็ 20 เนี่ยมีนักประพันธ์เพลงที่พยายามจะเอาแนวดนตรีที่เป็นเรื่องของชาตินิยมเอาเข้ามาใส่ในงานซิมโฟนีนะครับอย่างเช่นเราจะเห็นว่ามี composer ชื่ออย่างอันโทนี ดโวชากเนี่ยได้พยายามนำเอาเพลงพื้นเมืองของโบฮีเมียนะฮะปัจจุบันนี้คือประเทศเช็ก เอาเข้ามาใส่เพื่อให้งานเนี่ยมีอัตลักษณ์เฉพาะตัวนะครับผมก็เลยมีความใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งเนี่ยอยากจะได้นำเอาเพลงไทยเนี่ยนะมาสร้างเป็นงานซิมโฟนีขนาดใหญ่ เพื่อ ให้ แบบ เป็นสง่าราศีมากเลยนะฮะกับตัวเองนี่นะก็เลย ได้ทำงานนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้เพลงไทยที่ เอามาเลือกใช้เนี่ยนะครับก็เป็นเพลงที่ประพันธ์โดยพระมหากษัตริย์แล้วก็เจ้านายชั้นสูงนะฮะ ที่เลือกมานี่ก็จะมีจริงๆมันเป็นเพลงไทยที่ รู้จักกันดีนะครับเพลงแรกคือราตรีประดับดาว นะฮะ เพลงที่สองคือบุหลันลอยเลื่อน เพลงที่สามคือเขมรละอองค์เพลงที่สี่คือแขกมอญบางขุนพรหม นะครับคราวนี้การเอามาใช้เนี่ย ก็ ถ้าท่านรู้จักเพลงไทยเนี่ยก็จะพบว่า บางทีมันจะมีทำนองเพลงไทยอยู่ นิดหน่อยคือไม่ใช่งานเรียบเรียงที่หมายความว่าเอามาแต่ต้นแล้วก็เขียนต่อเนื่องไปมันจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับ มันจะเป็นการนำมาที่บางทีตัดตอนมาเฉพาะแค่ประโยคเดียวแล้วก็มาผสมนะฮะตัดตรงนี้ตัดตรงนี้มาเพื่อให้สร้างงานเป็นงาน คลาสสิกร่วมสมัยในแบบของตัวเองนะครับ ผมชอบเปรียบเทียบว่าตอนที่แต่งเพลงนี้เนี่ย ใช้เหมือนกับใช้แท่งแก้วปริซึมนะ คิดว่าหลายๆท่านคงจะรู้จักว่าแท่งแก้วปริซึมนี่คืออะไร นะครับคือแท่งแก้วปริซึมเนี่ย เราเอามาส่องกับแสงแดดเนี่ยจากแดดธรรมดาเนี่ย ที่มันเป็นสีขาวเนี่ยนะครับพอผ่านปริซึมปั๊บเนี่ยมันก็กระจายให้ออกกลายไปเป็นสีที่แบบรุ้งเจ็ดสีสวยงามมากนะครับ ผมก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นเสมือนแท่งแก้วปริซึมที่นำเอาเพลงไทยมาแล้วก็มาแตกแยกให้กลายไปเป็นงานดนตรีร่วมสมัยที่ ที่มีสีสันนะฮะ ก็ลองฟัง movement ที่1นะครับ จะเป็นเบอร์ 5นะครับซิมโฟนีรัตนโกสินทร์นะฮะ แล้วก็ อันนี้เป็นท่อนที่1นะครับราตรีประดับดาวนะครับ วงที่บรรเลงก็คือวง Royal Bangkok Symphony Orchestra นะครับเราได้ conductor เป็น คนเบลเยียมนะครับเก่งมากเลยคือ Maestro มิเชลทิลคินลองฟังดูนะครับ โอเคครับ คิดว่าทุกอย่างน่าจะพอทำให้ท่านผู้ฟังได้เห็นภาพว่าสิ่งที่เกิดขึ้น สำหรับ ดนตรีคลาสสิก ร่วมสมัยของไทยเป็นยังไงนะฮะเพลงสุดท้ายเนี่ยซิมโฟนีรัตนโกสินทร์เนี่ยเราได้มีโอกาสไปเล่นกันที่ประเทศสเปนทั้งหมด6คอนเสิร์ตนะครับโดยวง TYO นะครับ Thai Youth Orchestra ไปมาเมื่อ2ปีที่แล้วแล้วก็ได้รับความสำเร็จอย่างดีนะครับ อันนี้จริงๆมีเวลาอีกสักนิดหนึ่งขอคุยให้ฟังว่าพอดีตอนนี้ผมก็กำลังทำ ซิมโฟนี หมายเลข9ซึ่งเสร็จแล้วซึ่งจริงๆจะต้องมีกำหนดแสดง ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับแต่ว่าพอดีเจอไวรัส โควิดก็เลย คอนเสิร์ตก็คงต้องเลื่อนไปเป็นปีหน้านะครับ นะฮะก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะได้พูดถึงเพลงนี้ในโอกาสต่อไปนะครับแล้วก็ เชิญชวนว่าถ้าปีหน้าเรา สถานการณ์โควิดมันดีขึ้นเราก็น่าจะได้ดูคอนเสิร์ตอะไรกันมีชีวิตที่ ปกติสำราญกันนะครับก็ขอจบการบรรยายแต่เพียงแค่นี้ครับขอบพระคุณมากครับ